สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะคลอดแล้วจ้า น้องเลอา ลูกสาวไอซ์อภิษฎา สิ้นสุดการรอคอย มาแล้วจ้า ลูกสาวไอซ์อภิษฎา น้องเลอา น่ารักน่าชังมากๆ จากเมื่อวานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างก็เฝ้ารอ และตื่นเต้นไม่แพ้กัน หลังไอจีของไอซ์อภิษฎา โพสต์คลิปล่าสุด ระบุว่าใกล้จะคลอดแล้วค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โดยไอซ์บอกว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักที พร้อมแล้วใกล้จะได้เจอหน้าลูกสาวแล้ว อย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจให้นะคะ หากสาวไอซ์เผยหน้าเบบีให้แฟนๆได้ชมกันเมื่อไหร่ทีมงานจะรีบนำเอามาอัปเดตทันทีเลยจ้า ในที่สุดเช้าวันที่ 11 มกราคม 66 คุณแม่มือใหม่ ไอซ์อภิษฎา ก็ได้โพสต์อวดรูปลูกสาวทันที โดยระบุว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเลอาค่ะ หนูออกมาวันที่ 10 มกราคม 2023 ด้วยน้ำหนัก 3.525 สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ น่ารักน่าชังมากๆ ขอให้น้องเลี้ยงง่ายๆจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ